หนาวจะกลับมา จุดธูปเหมือน
แล้วเนี่ยก็สิเล่าเว้าเว้าเด้อฉันสิเมื่อก็บ่เสบ่ายโมง
อธิษฐานใจ ไป ไม่ลง ที่มีของขวัญให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้ากับโบผู้พอง ที่ผูกคอให้น้อง ตามองว่าสวยเกินจน น้องอายหน้าแดงหน้ากลม หลบสายตาคม นั่งจ้องมอง จากงานวันออกพรรษา ผ่านมาสีหน้าไม่ผ่อง สัญญาไม่เป็นสัญญา พูดดอกฟ้า ดอกฟักทอง ไม่หันมาเลี้ยวเกี่ยวข้อง บ่ผูกใจน้องเป็นบ่ดำสีดำ คำมันละสัญญาบอกว่าลืมคำมันละสัญญาบอกว่าออกภาษาแล้วนั้นที่ขอน้องแต่งงานลืมตัวบ้านที่ขอแต่งเป็นเราบทสำนวน ห่วงหูฟังแล้วเสียงยังแล้วละตีหูน้องอยู่เสียงยังแล้วละตีหูน้องอยู่บอกให้หัวน้ำน้องคืนใจพูดระไปโบรับสิ่งกับระบจำใจใจใจนั้นถึงพันมาพานใจมาไม่เห็นหน้ามันว่าบนฟ้า จะมองหนุ่มไหน ก็ไม่เหมือนหนุ่มคนนั้นมีหนุ่มก็มากี่พันแต่ว่าฉันยังพ้นสายตา ว่าน้องหญิงที่จริงไม่ใช่ดอกนา ด้วยใจฉันรักมันมาเกือบตัดตายยังยังว่าคำมันสัญญาแต่พี่บายังมาจดจำมองกระบูพองพองแต่ปอมแบบผู้ชมพู แต่พอผู้ไม่รู้ทำไมเป็นผู้สีดำผู้ไม่มีทางแก้ รักแท้ที่คงไม่จำเรื่องคือคำคือคำของสัญญายังหาไม่เจอ มันไปเกิดแล้วเมื่อหาว่าเวมันไปเกิดแล้วเมื่อหาว่าเวอุกใจแดงเอวันที่ว่าจะมีว่าอยู่ใจ มาได้ ใจนางกะลิ้นตกหมอนก่อนนอนเป็นเพื่อนอยากเลี้ยงไว้เป็นปีสิ้นปีก็ไม่มีความหวังอาบสอนดาแค่นั้น ยัง ลูกหัวใจปากกาหัวใจผู้รู้ทำทุกคืนทองปากกับเขาให้เราว่ารักหมดใจ แต่กลับไป ใจเขาไปรักคนอื่นบ่ผูกพันผ้าเช็ดหน้าน้องขอส่งคืนเอาไปไม่เห็นคนอื่นสำหรับ น้องไม่ต้องมาซ้อนคำ รักบนความเจ็บความช้ำรักบนความเจ็บความช้ำว่ารักสีน้ำต้องมองมนสุดท้อลอยเทียมเสียงว่าว่าบ่ถึงยำน้องมาตั้งคำมาลองคอยหัวใจ ชุ่ม
ลงพัดตึงจักบาทเด้
อ้าว สวดสวด เวลาอะไรก็มาแล้ว เพิ่นสิกลับก่อนก็มีผู้อยากกินเหล้าต่อก็มี
ไม่แม่น แม่นแต่ว่าเขาอนุญาตถ่ายรูปหมูนี่นะคะ
บ่เป็นหยังเดี๋ยวท้ายลูกหมู่ อยู่บอนพุ่นถ่าจะข้าว